สวัสดีครับผม Art Sk วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม N B A ทู เค Arcade Edition Mode MyCareer อี พี ที่ สาม นะครับผม ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าได้เกิดปัญหาอีกแล้วนะสำหรับการอัดคลิปนะครับผม ก็อาจจะมีบางช่วงที่คลิปหายบ้างนะครับผม เกมนี้ก็ เจอกับคลิปแล่นนะครับผม ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไป วันนี้นะครับเราทำไป สี่สิบสอง แอสซิสต์นะครับ rebound เก้า นะ แล้วก็ หกสิบสาม แต้มนะครับผม สำหรับ เอ่อ สิบเอ็ด เกมนะครับที่เล่นมานะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับสนามของเรานะฮะ ก็กำลังซ้อมทีมกันอยู่นะ ก็ ยังคงเป็นตัวสำรองอยู่นะครับเหมือนเดิมนะ นี่คือตัวจริงแรกนะครับ ก็ เรานะครับต้องเค้นฟอร์มของตัวเองนะ เพื่อให้สามารถขึ้นเป็นตัวจริงของทีมให้ได้นะครับ เรานะครับชนะมา เก้า เกมแล้วนะ แพ้ สอง นะครับ โอ เค เกมเริ่มนะ ก็ ข้ามไปเลยนะครับ โอเค กันไว้ เพื่อนสตีลได้ครับตรงนี้ เห็นแล้ว สวยเพื่อน เพื่อน โอ้ เพื่อนเสียครับตรงนี้ กันไว้ สกรีนแน่นมาก โอ้โห ฟาวนะครับ แรก โอ้โห เข้าไปแล้วนะ ไม่เข้าครับตรงนี้ ยกหลอกทีนึง เป็นตัวชุด ขึ้นยากนะครับตรงนี้ยาเนตตรงไหน โอ้โห ไม่เข้าเหรอ มันกระเด็นออกนะครับเมื่อกี้ ถ้าเข้าก็คงจะขึ้นแล้วนะครับ แอสซิสต์ให้เรา โอเค ยาเนตชูดนะครับ แรก อื้อหือ ลูกแรกไม่ได้นะ ไม่เป็นไร สอง โอเค อื้อหือ สกรีนครับตรงนี้ ชูมือก่อน โอ้โห เข้าไปเลย ส่งไปให้ยานิด ชูสาม อื้อหือ เข้าไปแล้วนะครับผม เขียวอือเลยนะ ตรงนี้ โอ้ อย่างแน่น ชูด เสียครับ ยานิดรับได้ ยังไงต่อ ยึดทีนึง เข้าไป โอเค โอ้ เข้าด้วยครับ ฟาวลงนะครับตรงนี้ โอ้โห ยังสวยอะ โอเค ขอโทษลูกนี้ครับ เข้าหรือไม่ โอเค เข้านะครับตรงนี้ อืม เสียวจริง เกือบไม่ได้ โอเค กันไว้ ชูมือ โอ้โห ตามไม่ทันนะลูกนี้ มา โอ้โห เจอกับเซนเตอร์เนี่ย ชูมือ อื้อหือ ก็แม่นเกิน ส่งไปให้ ยานิด ยานิดยังไงต่อ พลาด โอเค ก็ยังซ้ำได้ครับตรงนี้ อืม ไม่ได้แอสซิสต์ด้วยนะ <laughs> โอเคครับ เฮ้ย What <laughs> มันชูดเข้าได้ไงครับ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเค ถ้าเจอกันแล้ว โอเค ไปครับต่อ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สี่สิบสามต่อ สามสิบเอ็ด นะครับ นี้ส่งให้ยานิกยังสวยครับ โอ้โห สกิน pick and roll นะ โอ้ สวยงามครับ นี่ perfect ชูมือ โอ้โห ไม่ทันนะตัวนี้ ก็ไวเกิน ตัวหลุดอีกแล้ว เอ้ย โดนครับ โอ้โห โทษที โทษที สกินหน่อย ดีมาก นี่ เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ ยานิด โอเค ยานิด ขึ้นได้ครับ สวยงาม นี่กันไว้ โอเคครับผม หมดเวลานะก็ เกมนี้ก็ชนะไปแล้วนะครับผม โอเค โอ้เกมนี้ครับ เราทำไป สิบสาม แต้ม โอ เค นี่ก็ ตั้งมาแล้วนะ โอเค โอ้โห มีคนเจ็บนะครับ point guard ของเรานะ
A few moments later.
เกมสองนะครับตัวแดง ไม่เข้านะ โอ้สตีลได้ทีนี้ ขึ้นโล่งๆโอเค ทีนี้เอ้ยจบได้เฉย <laughs> ไม่จบนะครับ เวลา จบ quarter ที่สองนะครับผมสกอร์ตอนนี้สี่สองต่อสี่สิบเอ็ดนะ โอเค ต่อเลยครับ quarter ที่สาม ฉีดน้ำหน่อยฉีดน้ำหน่อย นี่ครับ กดข้ามไปเลยนะครับโอเคเจอกับคนนี้นะครับ ครับ โอ้โหฟาวนะครับ เพื่อนจะทำฟาวนะครับ ชูต โอเคเสียนะครับพวกนี้ สกอร์ตอนนี้ครับห้าสิบเก้าต่อห้าสิบเก้านะเท่ากันเลยนะครับ สอง ไม่พลาด ส่งให้กับยานิกยานิกยังไงต่อ โอเค โอ้โหฟาวเข้าครับลูกนี้ เยี่ยมมากไอ้น้อง <laughs> สวยงามครับ โอเค ลูกนี้เข้าก็ perfect นะ โอ้ไม่เข้านะครับ งานหยาบแล้ว กันไว้ เกือบเข้า โอเค โอ้โห หลุดเฉย กันไม่อยู่ครับ <laughs> โอ้โหโทษทีเพื่อนโทษที ดีนะครับ ดีไม่อยู่โอ้ โอ้ เสียตรงนี้ โอ้แล้วอื้อหือ โอ้ใจเย็นพี่ ตายตายแล้วตายแล้ว มาสกิน ส่งให้ยานิดนิดโอเคสวยเลย อือหือเข้าไปอีกแล้ว โหดเกิน อืมต่อส่งให้หน่อย ยึดโอ้ยังสวย ส่งให้เพื่อนเพื่อนชูด โอ้โห สวยงามครับลูกนี้ แม่ พลิก โอ้โหเข้าไปแล้วอย่างสวยงาม ครับกันไว้นะครับตรงนี้ โอ้โหเป็นเวโอ้โห เฮ้ยเข้าไปได้ไงเนี่ย บอก ชุดโอเค เอาแล้วครับ โอ้สกอร์ตอนนี้ห่างอยู่นะ จะตามทันไหมเนี่ยครับ โอ เค ปึ๊บ โอ้ยส่งให้เพื่อนนะ ขึ้นยากครับ เพื่อนไงต่อโอเคเพื่อน สวยอยู่สวยอยู่ สู้สู้สู้ โอ้โหทำไมหลุดง่ายจังเพื่อนโอ้ ตายแล้วตายแล้ว โอ้สกอร์ห่างนะครับสงสัยเกมมีแพ้นะโอเคสวยเพื่อน โอเคห่างกันเก้าแต้ม สกิน สวย ดี โอเคครับ หมดเวลานะเกมนี้ก็แพ้นะไปตามระเบียบนะเขาแบบชูสามกันเข้าด้วยนะครับ โอ้โห โอเคครับเกมนี้ก็ได้ตังมาเจ็ดร้อยกว่านะครับ โอเค โอเคครับก็ ไปต่อเกมต่อไปนะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปอัพก่อนนะครับ โอเค สักครู่นะ อัพเรื่องการครองบอลนะครับผมการครองบอลกับการส่งนะ เพิ่มหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคครับไป ต่อเกมต่อไปเลยครับ โอเค ไป กดข้ามเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ก็สกอร์ตอนนี้ครับอยู่ที่ เก้าต่อสิบสอง นะ เราตามนะครับ โอเค ส่งมา ดี โอเคครับ ลูกนี้สวยๆไปแล้วครับ ดี โอ้โห สกินที่โล โอ้โห สวยงาม พลาดเลยครับลูกนี้ ไม่น่าเลย โอเค ถ้าเข้าก็แปลกแล้วครับตรงนี้ ไป โอเค โอ้โห เกือบไม่เข้าเลยครับลูกนี้ แหม เอ้ย โคตรหลุดเลย โอเค รีบาวได้ครับตรงนี้ส่งไปให้กับยานิด ยานิดชูสาม ไม่เข้าครับ โอ้ เสีย โอเคครับ ชูมือไว้ครับ ชูมือไว้ โอ้โห ก็แม่นเกินครับพี่ กันไว้ ชูมือ โอ้โห ปล่อยเลยครับลูกนี้ เข้าเลย โอ้โห เขาก็หลุดง่ายเกินครับ อืม สกอร์ตอนนี้ก็ ห่างเลยนะ เอาใหม่ เอาใหม่เพื่อน โอเค ส่งให้เพื่อนนะตรงนี้ ดี ครับ ห่างกันห้าแต้มเลยครับ สกรีนเพื่อน ส่งมา ดีครับ โอ้โห โอเค แต้มก็ค่อยๆขยับมานะครับ กันไว้ กันไว้ โอ้ ขึ้นยากมากครับ แต้มเรา เฮ้ย ส่งไปเพื่อน ดี ชุดยากนะตรงนี้ ยึกยัก ยึกยักนิดนึง ม้วนตัว ชุด โอเค เข้าเป็นสวยงามนะตรงนี้ ดี มาชุดมา โรด โอ้โห อย่างสวยอะ เดลิกโรด โอ้ กันไม่อยู่จริงครับลูกนี้ ตายตาย สกินหน่อย ดี โอ้โห ฟาวนะครับ อืม ไป จุดโทษ ลูกแรกของเรา ดีครับ โอ้ เขียว สกอร์ตอนนี้ครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบสี่ นะ ห่างกันห้าแต้มนะครับ ลูกที่สอง ไม่พลาดครับ สวยงาม หรือ ยักษ์ เอ้ยส่งให้เพื่อน นี่ ส่งมา โอ้ยฟาวครับพวกนี้ อืมโอเค ชูดครั้งครั้งที่สองนะครับ เข้าหรือเปล่าโอเคครับ จุดโทษนี่ฟรีโทของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ลูกที่สอง ไป โอเคครับ นี่ ถ้าพลาดนี่ฮาเลยนะ โอเค โอ้ ไม่เข้าครับลูกนี้ ส่งมา ยึกยักยัก ไปต่อโอ้โหเจอตก <laughs> โอ้ขึ้นยากนะครับลูกนี้ ส่งมาเพื่อน โอเค สกินนั่นหน่อย ส่งให้เพื่อน เพื่อนยังไงต่อ โอ้โหเสียครับลูกนี้ โอ้ข้างในว่างเลย อือหือฟาวลงด้วยครับ โอ้เสียเสียเพื่อนโทษที อืม เสียให้เขาไปเลยฟรีๆนะ เสียดาย ส่งมา อุ้ยขึ้นยากโอเค อ๋อ อย่างน้อยก็ได้ฟาวนะครับตรงนี้ โอเค นี้เข้าหรือเปล่า โอเคครับ สกอร์ตอนนี้ครับ ทำไปสิบสามแต้มแล้วนะ โอเคครับไม่พลาดนะ เสียตรงนี้ ส่งมา ส่งมาสิเพื่อน เคสวย ดีเอา โอเคครับสวยครับ สกรีน ส่งให้เพื่อน เพื่อนขึ้นยากอีก โอ้ส่งกลับอีก หมุนตัวชูดโอเคครับ เข้าไปครับก็ตอนนี้ห่างกันสามแต้มนะ โอ้โห ทำไมมันข้ามง่ายอย่างนี้วะ กันกับเดริกโรสโอ้กระโดดตบอือหือ ไม่ได้นะครับ โอ้โหยากอยู่ โอเค ปีน นะ ส่งไปให้โอ้โหส่งเสียครับตรงนี้ โอ้ตายแล้ว โอเคเอ้ยสติลได้ตรงนี้ส่งให้ยานิดยานิดยัดเข้าไปครับโอ้โห โอ้เกือบเสียนะทีมเรา ดีนะที่สติลกลับมาได้นะ โอ้ กันไว้ ชู โอ้โหก็ยังเข้าอยู่นะครับ ฟอร์มก็มาจริงๆนะครับ อืม ยึบ หนึ่ง ปึ๊บ โอเคฟาวนะครับ โอ้ขึ้นยากจริงอะทีมนี้ โอเคลูกแรกเรา โอ้เสียแล้ว โอ้หมดแรงครับหมดแรง การชูพลาดบ้างครับ ลูกที่สองไป โอเคก็ยังเข้านะครับ นะสกอร์ตอนนี้ห่างเลยนะ โอ้ทำไมเขาหลุดง่ายอย่างนี้ว้า <laughs> อารมณ์เสียเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ส่ง ให้เพื่อนนะทีนี้ โอเคสกรีนให้หน่อยเพื่อน โอเค ดี กินยากเลยนะ โอ้ขึ้นยากนะครับ อืม โอ้โหโอเคครับจบเกมนั้นก็แพ้นะเกมนี้ โอ้เขาแบบ ชูตมากันนะครับ โอเคครับเกมนี้ก็ แพ้ไปตามระเบียบนะก็ โอเค อย่างน้อยก็ได้เงินเยอะขึ้นนะครับเกมนี้ เราก็โชว์ฟอร์มไปนะการชูตแล้วก็การชูตจุดโทษของเราก็ เข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะโอเค โอเคครับต่อไปครับเราเจอกับเน็ตนะครับ ก็สกอร์ตอนนี้ของเราก็สิบต่อสี่นะก็ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ อี พี ที่สามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Purchase your tracks today.